สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา เป็นเรื่องกรณีการหารือการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ 2553 นะครับ ก็คือ ปรากฏว่าสภาเนี่ยมีมติเห็นชอบ 6 เสียง งดออกเสียง 7 เสียงนะครับ ซึ่งข้อบัญญัติงบประมาณดังกล่าวเนี่ยจะ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับ เราลองไปดูในหนังสือหารือฉบับดังกล่าวกันนะครับ เป็นหนังสือหารือ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0804.3/23218 ลงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2552 นะครับ เป็นเรื่องหารือกรณีการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ 2553 นะครับ โดยในการหารือดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในประเด็นข้อ 2 นะครับ ในข้อ 2 เนี่ย กรณีในเรื่องของการลงมติของที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ตามมาตรา 18 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับเขากำหนดว่าการลงมติของที่ประชุม ให้ถือเสียงข้างมากนะครับ เว้นแต่มีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในพระราชบัญญัตินี้ และตามข้อบังคับ ข้อ 86 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช 2547 ก็ได้กำหนดเอาไว้ว่าการลงมติให้ถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ นะครับ เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น การลงมติที่ถือเสียงข้างมากดังกล่าวนี้เนี่ย หมายถึง นะครับหมายถึงเสียงส่วนใหญ่ที่ออกเสียงลงคะแนนว่า เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ นะครับส่วนการงดออกเสียงเนี่ยไม่สามารถนำมานับรวมเป็นเสียงที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้ ตามหนังสือที่เขาอ้างถึงนะครับตามหนังสือกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ให้ความเห็นไว้นะครับเป็นหนังสือที่มท 0311/15723 ลงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2511 นะครับหมายความว่าอย่างไร ก็คือว่าการลงมติที่ถือเสียงข้างมาก นั้นเนี่ยเขาหมายถึงเสียงส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ที่อยู่ในที่ประชุมนะครับแต่เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ออกเสียงลงคะแนน นะครับ ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็คือรวมกันนะครับ นับเฉพาะผู้ที่ออกเสียงว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบรวมกันเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่ เป็นทั้งหมดนะครับเป็นคะแนนเสียงทั้งหมด ส่วนการลงคะแนนเสียงไม่สามารถนำ ส่วนการงดออกเสียงเนี่ยไม่สามารถนำมานับรวมเป็นเสียงที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตีความตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าที่ประชุมเนี่ยออกเสียงเห็นชอบ6เสียงแต่อีก7เสียงเนี่ยงดออกเสียงลงคะแนนเพราะฉะนั้น7เสียงเนี่ย ก็ไม่นับรวมเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ออกเสียงลงคะแนน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าออกเสียง6เสียงและอีก7เสียงเนี่ย ไม่เห็นชอบ นะครับตรงนี้ก็จะถือว่าไม่เห็นชอบแต่ว่าถ้างดออกเสียงไม่นับมารวมเป็นคะแนนเพราะฉะนั้นการออกเสียง6เสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับถ้าตามความหมาย ตามความเห็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับตามหนังสือที่ เขาได้อ้างถึงเนี่ยนะครับมท 0311/15723 ลงวันที่30พฤศจิกายน 2551 เพราะฉะนั้นเสียงส่วนใหญ่ก็คือมีเพียง6เสียงในการออกเสียงนะครับส่วนอีก7เสียงเนี่ยไม่นับมาเป็นเสียงส่วนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ตรงนี้นะครับ ถือว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าเราดูตามความหมาย ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ให้ความหมายไว้นะครับว่าเสียงส่วนใหญ่ก็คือเสียงที่ออกเสียงลงคะแนนว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเพราะฉะนั้นเสียงส่วนใหญ่มีเพียง6เสียงและก็ลงคะแนนเสียงว่าเห็นชอบเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายในการออกเสียงลงคะแนนนะครับ